แต่นี้ part ของผมเนี่ยจะเป็น part ที่เน้นนะครับในกลุ่มเด็กประถมศึกษาเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเวลาเราพูดถึงเด็กประถมศึกษาก็จริงๆจะนับจาก 6 ขวบก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราก็จะโฟกัสก่อนว่าโอเคประมาณสัก 6-12 ปี หรือว่า 7-9 ปีก็จะอยู่ใน range เดียวกันนะครับผมสิ่งที่ตั้งใจจะมาพูดกับทุกท่านวันนี้นะครับ จริงๆอยากจะพูดประเด็นหนึ่งอันที่หนึ่งก่อนก็คือว่า ทุกวันนี้ครับเราต้องมองก่อนว่า ความเชื่อป้าหนูพูดถึงเรื่องของความเชื่อตอนตอบคำถามหนึ่งเมื่อสักครู่ฟังอยู่นะครับว่าปัจจัยพื้นฐานเลยที่จะมีผลแล้วก็เป็นปัจจัยเกื้อหนุนการปฏิบัติของคุณครูที่จะสามารถส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็กได้อย่าง 100%เต็มหรืออย่างมากที่สุดได้เนี่ยนะครับมันมาจากฐานคิดอะไรนะครับซึ่งป้าหนูให้คำตอบที่ตรงใจมากเลยก็คือในเรื่องของความเชื่อนะครับก็ต้องมาดูกันก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับในฐานะที่เราเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กปฐมวัยหรือเด็กประถมศึกษาเนี่ยครับต้องถามตัวเองก่อนว่าความเชื่อของเราเนี่ยเราเชื่อว่า เป้าหมายหรือทิศทางในการที่จะพัฒนาเด็กของเราเนี่ยนะครับเราเชื่อว่าเราควรจะต้องพัฒนาในสิ่งใดบ้างนะครับซึ่งจริงๆถ้าตอบตามตำราแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าการพัฒนาเด็กปฐมวัยหรือการพัฒนาเด็กประถมศึกษาเนี่ยครับทุกอย่างมันมีช่วงอายุของมันคำว่ามีช่วงอายุของมันก็คือว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเราไม่พัฒนาในช่วง12ปีแรกหรือแม้กระทั่ง5ปีแรกของชีวิตมนุษย์เนี่ยนะครับ โอกาสในการพัฒนาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะค่อยน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับเหมือนที่สุภาษิตเขาบอกว่า ไม้แก่ดัด ยากไม้อ่อนดัดง่ายเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่า ในเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราเริ่มพัฒนาเด็กของเราตั้งแต่เล็กๆเนี่ยนะครับเขาก็จะค่อยๆสั่งสมประสบการณ์การเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาประสบการณ์ที่เขาสั่งสมเนี่ยหล่อหลอมมาเป็นตัวตนของเขาที่แท้จริงนะครับพอเป็นความเชื่อที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับตำราเขาก็เลยบอกว่าการพัฒนาผู้เรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กประถมวัยหรือว่าเด็กประถมศึกษาเนี่ยครับควรต้องอยู่บนฐานคิดที่เราเรียกว่าการพัฒนาผู้เรียนแบบเป็นองค์รวมนะครับโดยมากครับทุกท่านน่าจะคุ้นชินอยู่แล้วแหละว่าเวลาเราได้ยินคำว่าพัฒนาการการเรียนรู้เนี่ยครับทุกท่านโดยมากก็จะมีภาพจำเลยว่ามันจะต้องหมายถึงพัฒนาการด้านร่างกายมันจะต้องหมายถึงพัฒนาการด้านสังคม จิตใจหรือทัก อารมณ์จิตใจหรือสังคมหรือสติปัญญาหรือภาษาหรือตรรกะการคิดเห็นไหมครับนี่คือภาพจำของพวกเราแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับเวลาเราพูดถึงการพัฒนามนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กปฐมวัยหรือเด็กประถมศึกษาเนี่ยครับเรากำลังจะพูดถึงการพัฒนามนุษย์ในทุกๆด้าน ไปพร้อมๆกันนะครับในตำราเนี่ยเขาจะมี keyword สำคัญคำหนึ่งก็คือคำว่า balance หรือคำว่าสมดุลนั่นเองแปลว่าในช่วงชีวิตแรกของมนุษย์นะครับอาจจะเป็น12 ปีแรกของมนุษย์เนี่ยครับเราต้องเป็นการสร้างรากฐานแล้วก็ปูรากฐานของมนุษย์โดยที่ต้องเป็นการสร้างรากฐานที่เราให้ความสำคัญกับการส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียนทุกๆด้านอย่างสมดุล ถ้าพูดหลักคิดแบบนี้ปุ๊บแปลว่าในชั้นเรียนปฐมวัยเราจะไม่ดิ่งเดี่ยวพัฒนาแต่เรื่องของวิชาการเรื่องของจำนวนตัวเลขการสะกดคำคำศัพท์อย่างเดียวแต่ว่าเราก็จะส่งเสริมพัฒนาการด้านอื่นๆในเรื่องของการเรียนรู้ด้านสังคมและอารมณ์ใช่ไหมครับ social emotional learning หรือว่าในเรื่องของการส่งเสริมการเจริญเติบโตต่างๆของด้านร่างกายนะครับเรามีความจำเป็นจะต้องพัฒนา กล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กเนี่ยครับซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ครับมันเป็นเหมือนช่วงอายุอะครับแล้วตามตำราก็เช่นเดียวกัน การพัฒนาหลายต่อหลายอย่างเนี่ยครับต้องบอกว่ามันจะมีต้นทุนของเด็กอยู่ผมยกตัวอย่างเช่นมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่มันมักจะ exercise เยอะเลยหรือออกขับเรียกว่าร่างกายจะขับฮอร์โมนตัวนี้เยอะเลยในช่วงของวัยประถมศึกษาซึ่ง เวลาที่เด็ก ถูกกับฮอร์โมนตัวนี้มันทำงานหรือว่ามัน exercise เยอะนะครับเด็กจะมีความรู้สึกว่าเขาอ่ะจะต้องใช้กำลังกายเยอะมากนะครับเช่นปีนต้นไม้วิ่งเล่นสนามวิ่งออกสนามอะไรพวกนี้ครับอันนี้จริงๆมันเป็นกลไกตามธรรมชาติแต่ว่าร่างกายอ่ะมันสั่งให้เขาต้องออกแรงใช้ power เยอะๆเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของเขา ทีนี้ถ้าสมมติเป็นคุณครูที่มองนะครับคุณครูก็จะมองว่าเฮ้ยไม่ได้เวลานี้ต้องนิ่งเวลานี้ต้องเรียนเห็นไหมครับวิธีคิดของเราแบบที่ป้าหนูบอกเลยความเชื่อของเรามันไปขัดแย้งกับธรรมชาติและตัวตนของเขา แต่ถ้าสมมติว่าคุณครูที่มี intentional teacher แบบ teaching แบบที่ป้าหนูบอกเนี่ยก็คือว่าเขาจะรู้จักธรรมชาติของเด็กเพราะฉะนั้นเขาก็จะออกแบบกิจกรรมที่ให้สามารถเด็กสามารถมีการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเด็กร่างกายเด็กพร้อมที่จะเคลื่อนไหวร่างกายเขาก็ออกแบบกิจกรรมหรือออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้ exercise ตรงนี้ได้อย่างเต็มที่เห็นไหมครับอันนี้มันเป็นลักษณะของหลักคิดที่มันเชื่อมโยงมากับความเชื่อที่ว่าการพัฒนาผู้เรียนเนี่ยต้องเป็นแบบองค์รวมซึ่งนั่นหมายความว่า เราจะให้ความสำคัญกับการส่งเสริมพัฒนาการทุกๆด้านอย่างสมดุลนะครับ ทำไมต้องเป็นเช่นนั้นนะครับตำราเขาก็จะบอกชัดเลยว่าเวลาเราพูดถึงพัฒนาการเนี่ยครับผมแต่ละด้านเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องแล้วมันก็มีอิทธิพลซึ่งกันและกันนะครับไม่ต้องพูดถึงเด็กเลยครับสมมุติพูดถึงพวกเรานะครับสมมุติว่าตอนนี้ทุกท่านหิวข้าวผมถามว่าผมนะจะบรรยายประมาณครึ่งชั่วโมงถามว่าถ้าทุกท่านหิวข้าวแล้วผมบรรยายท่านจะฟังผมแบบเข้าใจ 100% ไหมครับ เห็นไหม อาจารย์อ้อหัวเราะเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ตาต่ำทำไม่ได้
มันก็น่าแทนที่จะได้สัก 100% ผมว่าท่านน่าจะได้สักแบบ70 60แต่ถ้าหิวมากหน่อยก็อาจจะไม่ถึง 50% ใช่ไหมครับเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นเลยว่าพัฒนาการด้านร่างกายของเราเนี่ยครับเป็นเรื่องของ เขาเรียกนะความต้องการบริโภคอาหารของร่างซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของพัฒนาการด้านร่างกายของเราเนี่ยครับมันมีผลกับความพร้อมในการเรียนรู้ใช่ไหมครับหรือสมมุติท่านทะเลาะกับเพื่อนมาหรือหงุดหงิดอะไรมาสักอย่างนะครับแล้วให้ท่านมาเรียนหนังสือแบบตั้งทำโจทย์คณิตศาสตร์หรือนั่งแต่งบทประพันธ์หรืออะไรเงี้ยครับที่เด็กๆประถมมักจะทำกันผมก็ถามว่า product หรือผลิตผลที่ได้ออกมามันจะมีคุณภาพเหมือนกับตอนที่ท่านอารมณ์ดีไหมครับมันก็ไม่มีเห็นไหมครับเนี่ยเป็นตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นเลยว่าธรรมชาติของมนุษย์นะครับมันไม่สามารถแบ่งสัดส่วนของพัฒนาการหรือการเจริญเติบโตในแต่ละด้านของมนุษย์ออกเป็นส่วนๆได้เพราะธรรมชาติของมนุษย์มันใช้ทุกอย่างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันหมดทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเข้าใจหลักคิดนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เห็นเลยว่าเวลาเราจะสอนอะไรสักอย่างเนี่ยครับการเลือกกิจกรรมเนี่ยมีความสำคัญมากหรือการเลือกสิ่งที่จะสอนเนี่ยมีความสำคัญมาก ถ้าสิ่งที่เอามาสอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไกลตัวเขามากเลยเขาไม่เห็นการเชื่อมโยงกับสิ่งที่จะเรียนรู้เลยเนี่ยนะครับแน่นอนว่าความอินหรือความอยากในการเรียนรู้มันก็อาจจะมีน้อยลงเพราะว่าสิ่งที่ให้เขาเรียนเขาอาจจะไม่ได้สนใจมากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผลของการที่มีหลักคิดที่ว่าพัฒนาการทุกด้านของมนุษย์เราเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงสัมพันธ์กันแล้วมันก็ส่งเสริมคือพูดง่ายๆว่ามีอิทธิพลซึ่งกันและกันนะครับคุณครูที่จัดประสบการณ์หรือจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับเวลาที่เขาออกแบบกิจกรรมหนึ่งนะครับเขาต้องดูก่อนเลยว่ากิจกรรมอันนี้ตอบพัฒนาการอะไรได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นพอตอบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยลักษณะของการดีไซน์กิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีหลักคิดที่ ช่วยเหมือนกับคุณครูทวนคำตอบว่า ในการให้เด็กๆทำกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเด็กๆจะได้รับการพัฒนาในมิติอะไรบ้าง ด้านสังคมไหมเขาทำกิจกรรมกับเพื่อนไหมเขาได้มีกิจกรรมมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมกับเพื่อนได้แลกเปลี่ยนคำศัพท์ใช้ภาษาในการสื่อสารที่หลากหลายหรือเปล่าส่งเสริมกระบวนการคิดแค่ไหนการแก้ปัญหาเกิดไหม ได้ขยับเขยื้อนร่างกาย ได้เชื่อมโยงสิ่งที่เรียนรู้กับตัวเขาหรือสิ่งที่เขาสนใจหรือประสบการณ์ที่มันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับตัวเขามากน้อยแค่ไหนไหมครับอันนี้คือหลักคิดข้อแรกที่ผมอยากจะบอกก่อนว่า survivalkit เนี่ยครับเวลาที่ทีมงานออกแบบขึ้นมาเนี่ยครับเขาจะไม่โฟกัสเลยว่าเขาจะสอนแต่เรื่องนี้อย่างเดียว ตอนงานวิจัยเรื่องนี้ครับเราก็ศึกษาเลยว่าเราอยากรู้ว่าถ้าในบริบทของโลกยุคดิจิทัลณขณะนั้นปี 2015 ที่ทำงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ เรา มีคนมีเป้าหมายที่จะพัฒนาเด็กประถมศึกษาในเรื่องอะไรบ้างนะครับถ้าท่านดูในคอลัมน์ที่อยู่ด้านขวามือขออภัยซ้ายมือของทุกท่านนะครับก็จะเป็นเป้าหมายที่เราตอบได้เลยว่าประถมศึกษาเนี่ยสอนอะไรเด็กทุกท่านก็จะรู้เลยว่าอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นแล้วก็ทักษะกระบวนการพื้นฐานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของวิชาการทักษะการเรียนรู้หรือว่าความรู้ต่างๆสำหรับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนี่จะสังเกตเห็นเลยว่าก้อนที่อยู่เป็นเป้าหมายทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับก็จะเป็นก้อนที่ทุกคน เข้าใจแล้วก็รับรู้กันโดยทั่วไปอยู่แล้วว่าอันนี้มันคือหน้าที่ของโรงเรียนประถมศึกษาอันนี้คือสิ่งที่คุณครูประถมศึกษาจำเป็นจะต้องสอนแต่สิ่งหนึ่งที่งานวิจัยชิ้นนี้มันช่วยเรา confirm ออกมาก็คือว่า ถูกมันมีเป้าหมายทางวิชาการที่เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนประถมศึกษาที่เป็นส่วนหนึ่งของบทบาทหน้าที่ที่คุณครูประถมศึกษาจะต้องปฏิบัติก็จริงไม่ได้ปฏิเสธแต่มันจะมีเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งที่ส่งเสริมให้เด็กประถมศึกษาของเราเนี่ยเติบโตไปเป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์ ความเป็นมนุษย์ ที่มีการเติบโตมีความพร้อมในการที่จะเป็นมนุษย์ที่ดีในทุกๆด้านเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้เป้าหมายความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปในประเด็นที่พูดถึงเรื่องของการพัฒนาผู้เรียนหรือการพัฒนาเด็กแบบเป็นองค์รวมที่อธิบายไปในสไลด์เมื่อครู่นี้นั่นเองนะครับ ในงานวิจัยชิ้นนี้ครับก็บอกว่านอกจากเป้าหมายทางวิชาการแล้วเนี่ยมันมีเป้าหมาย ที่เรามองไม่เห็นเราในที่นี้ก็คือว่าที่โรงเรียนประถมศึกษามองไม่เห็นที่ครูประถมศึกษามองไม่เห็นที่พ่อแม่ผู้ปกครองจะมองไม่เห็นนะครับเช่นทักษะในเรื่องของการประกอบอาชีพทักษะสังคมการเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนหรือการใช้ภาษาการสื่อสารการมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับหรือว่าลักษณะของคุณลักษณะต่างๆนะซึ่งจริงๆแล้วหลายต่อหลายตัวเนี่ยในยุคปัจจุบันนะครับเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นตัวที่ถูกพูดถึงอย่างมากเลยอย่างในข้อที่10อย่างเงี้ยครับการพึ่งพาแล้วก็ช่วยเหลือตนเอง ดูแลรับผิดชอบตนเองได้ไม่ต้องทำตนเองให้ไปเดือดร้อนผู้อื่นก็คือรับผิดชอบจัดการตัวเองได้ในการแก้ปัญหาสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้อย่างราบรื่นอันนี้คือ concept ของอะไรนี่ก็คือ concept ของทักษะชีวิตนั่นเองนะครับ ซึ่งจะบอกไหมจะเห็นเลยไหมครับว่าอันนี้งานวิจัยเนี่ยทำตั้งแต่ปี 2015 นะครับมันมีเป้าหมายหนึ่งข้อที่8ใช่ไหมครับการมีอนามัยการป้องกันตนเองจากโรคภัยไข้เจ็บพองานวิจัยนี้ทำเสร็จปี 2015 นะครับ 2018 2019 โควิดมาเลยครับเห็นไหมครับทันทีได้ใช้งานทันทีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันจะเป็นเป้าหมายที่อย่างที่บอกว่าพวกเราที่ทำงานทำหน้าที่กับในการพัฒนาเด็กเนี่ยมองไม่เห็น แต่ความน่ากลัวของมันก็คือว่าไอ้ตัวเป้าหมายพวกนี้ครับอย่างที่ผมบอกว่ามันมีช่วงอายุในการพัฒนาแปลว่าถ้าเราไม่พัฒนาเขาเลยในช่วงของ12ปีนี้12ปีแรกของชีวิตเราไม่พัฒนาทั้ง10ข้อนี้ในเรื่องของเป้าหมายความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เลยจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็ไม่ได้ถูกพัฒนาเพราะต้องยอมรับว่าทั้ง10ข้อเนี่ยที่พูดมาในคอลัมน์ที่อยู่ด้านขวามือของทุกท่านเนี่ยครับ เด็กไม่ได้มีมาแต่เกิด ใช่ไหมครับโดยเฉพาะอย่างนี้พวกทักษะพวกคุณลักษณะหรือพวก คุณลักษณะนิสัยต่างๆพวกนี้ครับไม่ใช่ว่าลืมตามาปุ๊บมีคุณลักษณะแบบนี้เลยปั๊บเพราะมันไม่ได้ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์นะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดได้ขึ้นมาเพราะมันถูกสร้างขึ้นมา ถ้าเราไม่พัฒนาเขาเราไม่สร้างให้เกิดขึ้นมาแล้วเราไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ใช้หรือให้ฝึกหรือให้เขาเรียกอะไรครับได้ใช้ทักษะ ต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาครับมันก็เป็นโอกาสยากที่มันจะเกิดขึ้นนะครับทีนี้ในโรงเรียนเนี่ยครับมันไม่สามารถพัฒนามิติเหล่านี้ทั้ง10มิติได้แต่ฝ่ายเดียวเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องอาศัยความต่อเนื่องหรืออาศัยบรรยากาศในการเรียนรู้หรือว่าสภาพแวดล้อมในการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้เกิดเป้าหมายต่างๆเหล่านี้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนั่นก็หมายความว่าทั้งโรงเรียนทั้งครอบครัวทั้งชุมชนหรือสถาบันต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กภายใต้บริบทนั้นๆเนี่ยปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เลยว่ามีส่วนช่วยมีส่วนร่วมร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาสิ่งเหล่านี้ซึ่งทุกวันนี้ก็รวมถึงพวกสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าเด็กก็ใช้เป็นช่องทางช่องหนึ่งในการเข้าถึงแล้วก็ในการเรียนรู้พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับว่าตัว soft skills ที่เราจำเป็นจะต้อง ฝึกให้เกิดขึ้นนะครับคือทั้ง10ตัวที่จะนำเสนอต่อไปนี้ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ใช่ทักษะที่มันมีมาแต่เกิด แต่ว่าเป็นทักษะที่ถ้าอยากให้เกิดก็ต้องช่วยเด็กสร้าง ถ้าอยากให้เกิดแล้วเป็นระดับของความคล่องแคล่ว ชำนาญหรือเป็นทักษะหรือเป็นนิสัยที่ติดตัวเข้าไปเนี่ยเราสร้างให้เกิดอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องฝึกให้เขาใช้อย่างต่อเนื่องซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเรียนรู้ที่จะฝึกฝนใช้สิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่องมันถึงจะเกิดถึงในระดับที่เกิดเป็นอุปนิสัยได้หรือเป็นตัวตนของเขาได้หรือเป็น character ที่ติดตัวเข้าไปได้นะครับอย่างประเด็นที่1เลยนะครับก็คือพูดถึงเรื่องของการสื่อสารนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเด็กวัยนี้พูดเก่งพูดเร็วไม่ได้มีปัญหาเรื่องการสื่อสารแต่ว่าในมิติของ soft skills ที่เวลาเราพูดถึงเรื่องของการสื่อสารนะครับมันคือการสื่อสารอย่างมีความหมายที่สามารถตอบและตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้ส่งสารและผู้รับสารสามารถรับสารได้ครบถ้วนตามวัตถุประสงค์ที่ผู้ส่งสารต้องการจะส่ง ต่อมานะครับในเรื่องของ passion ท่านจะได้ยินว่าเด็กทุกวันนี้ทำอะไรต้องมี passion นั่นมันเป็นธรรมชาติของเขาเลยนะครับถ้า passion ไม่มี ร่างกายไม่ขยับนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องมาจาก passion ก่อนแต่ทีนี้การสร้าง passion เนี่ยครับมันก็ต้องสร้างแบบมีตรรกะนะครับไม่ใช่ว่า passion ทุกอย่างเกิดขึ้นบนพื้นฐานของความเอาแต่ใจโดยไม่สนใจคนรอบข้างไม่สนใจสภาพแวดล้อมรอบข้างเลยอย่างเงี้ย passion มันก็เท่ากับความเอาแต่ใจเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะต้องปลูกฝังแต่ว่า passion ในที่นี้คือแรงจูงใจในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ เห็นไหมครับทำไมเราต้องพูดถึงการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ เพราะว่าในปัจจุบันนะครับความมุ่งมั่น หรือความอดทน หรือความภาคเพียรมานะบากบั่น อาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะท้าทายกับเด็กยุคนี้นิดนึง เพราะว่าสิ่งเร้าเขาเยอะอะครับ เราก็บอกว่าเอ้ยเด็กยุคนี้สมาธิเขาสั้นอะแน่นอนมันก็ไม่สั้นไม่ได้ เพราะว่าสิ่งเร้ามันเยอะไปหมดเลย พอสิ่งเร้ามันเยอะสมาธิเขามีสิ่งต้องจดจ่อหลายต่อหลายอย่างนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุตามมาว่าไอโอกาสที่จะฝึกฝนความจดจ่อความมุ่งมั่น หรือความอุตสาหะภาคเพียรมันก็น้อยลง ภาวะผู้นำอ่ะเป็นอีกอย่างหนึ่งเด็กทุกวันนี้โดย generation นะครับ โดยเฉพาะ Gen Alpha Gen Beta ครับ ตัวตนของเขาเนี่ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นข้อดีก็คือว่าเด็ก Gen ใหม่เนี่ยเขาจะมี sense ของความเป็นภาวะผู้นำสูง แต่ว่า ถ้าทุกคนสูงหมดเลย เป็นผู้นำหมดเลยเป็นไงครับ ก็ตีกันยับเลย เพราะทุกคนก็จะนำอย่างเดียวไม่มีใครตามเลยใช่ไหมครับ แต่ความเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยเรามองเรื่องของการตัดสินใจ มีความรับผิดชอบ อันตัวนี้ก็ยังต้องอยู่คงเสมอนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้มนุษย์เราสังคมเรามีความซับซ้อนอยู่เยอะมากในหลายมิติมาก เพราะฉะนั้นการมีความรับผิดชอบนี่ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับคนจะบอกว่าความเด็ดเดี่ยวหรือเวลาพูดถึงความมั่นใจ ประเด็นนี้ก็เหมือนกันก็ต้องดีเบตกันระหว่างคนต่างเจนนะครับ เคยเข้าร่วมเวทีหนึ่งสนุกมาก ก็ถามว่าเราควรต้องส่งเสริมความมั่นใจไหม เพราะว่าถ้าสมมติส่งเสริมความมั่นใจมากๆ เดี๋ยวเด็กเราจะไม่มีสัมมาคารวะ เดี๋ยวเด็กเราจะไม่เคารพอะไรนะ ระบบอาวุโส อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ผมก็ต้องอธิบายว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าความเด็ดเดี่ยวความมั่นใจเนี่ยเป็นเรื่องของคุณลักษณะที่มันอยู่ข้างใน แต่ว่าการเคารพอะไรผมมองว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยบุคลิกของคนที่มั่นใจแต่เขาเคารพนบเนาะเขาเรียกอะไร มีความเคารพมีความอ่อนน้อมนอบน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่เขาก็เป็นได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องมองว่ามันเป็นคนละมิติคนละนัยยะกันนะครับ การทำงานแบบ multitasking นะครับทุกวันนี้สิ่งเร้าเยอะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาหนึ่งเขาต้องทำอะไรหลายต่อหลายอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น การวางแผนทำอะไรก่อนทำอะไรหลังนะครับภายใต้ระยะเวลาที่จำกัด หรือภายใต้ความกดดันเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาก็บอกว่าเป็น soft skill ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับการยืดหยุ่นทำความคิดเช่นเดียวกันครับความยืดหยุ่นทางความคิดล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาได้ รู้สึกโอเค ไม่รู้สึกแย่กับตัวเองเมื่อทำผิดหรือตัดสินใจพลาด แล้วก็รู้วิธีที่จะกลับมาเพื่อปรับปรุงหรือว่าพัฒนานะครับรวมถึงประการสุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของความยืดหยุ่น แล้วก็ในเรื่องของการจัดการความขัดแย้งนะครับ ผมจะบอกว่าทั้ง 10 ตัวเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ทางทีมกล้าก้าวก็ใช้เป็นฐานคิดในการที่จะพัฒนาตัว soft skills เช่นเดียวกัน ถ้าจะอธิบาย พัฒนาการของเด็กประถมศึกษาครับ มันเหมือนเรากำลังจะพูดถึงคนที่อยู่ตรงกลางระหว่างเด็ก กับ เกือบเป็นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างเขาก็บางอย่างเราสามารถไว้ใจและปล่อยให้เขาทำได้ แต่บางอย่างเราก็ต้องปล่อยให้เขาทำแบบที่เราอยู่ข้างหลังเขานิดนึง เพื่อที่ว่าเราจะได้คอย save เขาได้ ถ้าสมมติเขาตัดสินใจพลาด หรือเหมือนกับถ้าเขาแบบ ทำผิดพลาดไป เราจะได้แบบช่วยเขาได้ support เขาได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องส่งเสริม ให้เกิดขึ้นกับเด็กวัยนี้นะครับ เนี่ยยกตัวอย่างเช่นเรื่องของด้านร่างกายนะครับ ก็คือในเรื่องของการใช้ส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ทำไมต้องใช้ส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ตัวอย่างหนึ่งที่ยกไปก็คือว่าเด็กวัยนี้เขาจะมี ลักษณะของการปล่อยฮอร์โมนบางอย่างที่เขาจะต้องใช้การออกกำลังหรือการเคลื่อนไหวร่างกายออกไปเยอะ เพราะว่านั่นคือกลไกตามธรรมชาติที่เป็นการขับฮอร์โมนตัวนี้ออกมานะครับทำไมเด็กต้องเตะบอลทำไมเด็กต้องกระโดดยางทำไมเด็กต้องวิ่งไล่จับทำไมเด็กต้องเล่นซ่อนหาหรือแบบอยู่นิ่งๆไม่ได้ทำไมต้องตึงตังตึงตังตลอดเวลา เพราะว่าส่วนหนึ่งมันเป็นธรรมชาติของเขานะครับ เพราะฉะนั้นในมุมนี้เราเห็นแล้วว่าเขามีต้นทุนในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ดีก็คือต้องพยายามผสมผสานเปิดโอกาสให้เขาได้ใช้ส่วนต่างๆของร่างกายได้ใช้การเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้กระโดดได้วิ่งได้ ปีนป่ายได้อย่างเต็มที่นะครับ นอกจากกล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของการทำงานระหว่างตากับมือนะครับ กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสมมติ6ขวบขึ้นไปแล้วเนี่ยตามตำราเขาบอกว่า ข้อต่อต่างๆของตัวกล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยจะค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะครับพอสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยนะครับการฝึกให้เด็กใช้ การทำงานของมือกับตาโดยเฉพาะสิ่งที่มันมีความละเอียดนะครับอย่างเช่นการเขียนเนี่ยครับตัวพยัญชนะไทยนี่ปราบเซียนมากนะครับแล้วก็เด็กบางคนเนี่ยครับคุณพ่อคุณแม่สร้างสรรค์มากนะครับก็จะมีตัวอักษรปราบเซียนเลยตั้งแต่ตัวดอชดาตอปตักยอหญิงชอชอกระเชอต่างๆพวกนี้ครับเยอะมากเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการจะหลดปากกาการจะหลดดินสอซึ่งเป็นแท่งเล็กเนี่ยนะครับการเขียนต่างๆให้อยู่ภายในบรรทัดไม่ให้เกินเส้นบนไม่ให้เกินเส้นล่างได้นะครับแถมต้องหัวกลมตัวเหลี่ยมอีกต่างหากนะครับแล้วก็ต้องทำเร็วด้วยเห็นไหมครับเนี่ยพวกนี้เป็นสิ่งที่ ตัวร่างกายข้อต่อเขาพร้อมแล้วแต่เราก็จะต้องฝึกนะครับเขาถึงบอกว่าเรื่องการเขียนเนี่ยไปฝึกในอนุบาลมากๆเนี่ยฝืนธรรมชาตินะครับเพราะว่าข้อต่อมันยังจอยมันยังไม่ได้สมบูรณ์มากนะครับเพราะฉะนั้นก็กิจกรรมสำหรับเด็กอนุบาลเนี่ยก็ฉีกตัดปะทำกิจกรรมศิลปะเนี่ยก็ work ที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องไปให้เขาฝึกเขียนฝึกอะไรนะครับ หรือเราบอกว่าเนี่ยตอนนี้คือการพิมพ์การใช้จอทุกอย่างมันก็ต้องมี limit มี screen time ต่างๆนะครับพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องฝึกหมดเลยนะครับอย่างด้านต่อมาเป็นด้านของอารมณ์แล้วก็จิตใจนะครับเด็กวัยนี้มีความพิเศษขึ้นเพราะว่าคลังคำศัพท์ของเขามีความ เยอะมีจำนวนเยอะมากขึ้น สามารถบ่งบอกรับรู้อารมณ์ของตัวเองได้แล้วว่าอันนี้โกรธอยู่ อันนี้เสียใจ อันนี้น้อยใจนะครับ แต่จะพูดไม่พูดเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าต้องอยู่ที่ว่าคนที่พูดด้วยไว้ใจแค่ไหนนะครับ แต่จริงๆอ่ะเราจะบอกว่าถามไปก็ไม่พูด แต่จริงๆอ่ะเขารู้อยู่ว่าเขาเป็นอะไร เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ใช่คนที่เขาไว้ใจที่จะแชร์อารมณ์ความรู้สึกให้เราฟังเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องหาวิธีไปนะครับ การลดตัวเองเป็นศูนย์กลางเนี่ยเขาจะลดลง เพราะฉะนั้นวัยนี้จะมีเหตุมีผลได้มากยิ่งขึ้นนะครับ การให้ reward หรือให้รางวัลต่างๆกับเด็กทุกวันเนี้ย มันก็เลยจะต้องมีที่มาที่ไปของการอธิบายเหตุผลเสมอว่าอะไรควรให้อะไรถึงอะไรถึงได้อะไรถึงไม่ได้ทำไมเพื่อนได้ทำไมเขาไม่ได้อะไรพวกนี้ครับเขาจะสามารถทำความเข้าใจเหตุผลถ้าเราอธิบายด้วยดีตามข้อเท็จจริงที่ดีได้นะครับแล้วก็ควบคุมพฤติกรรมตามให้ปฏิบัติตามข้อตกลงต่างๆนี้ได้ชัดเจนนะครับซึ่งแน่นอนมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของด้านสังคมนะครับ พอ egocentric หรือการลดตัวเองยึดตนเองเป็นศูนย์กลางเขาลดลงนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าเขาโดยธรรมชาติของเด็กประถมเนี่ยจะเริ่มใช้เวลากับเพื่อนมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าดูตัวอย่างหนังสมัยก่อนเลยก็คือหนังเรื่องแฟนฉันเนี่ย character ชัดเจนมากนะครับถ้าเด็กป.ต้นเนี่ยโดยมากก็จะเล่นกันแบบคละเพศไม่ได้แบ่งว่าแก๊งผู้ชายแก๊งผู้หญิงแต่พอสักป.4 ป.5 นี่ก็เริ่มมีการแบ่งแก๊งกันแล้วนะครับก็จะมีลักษณะของการเล่นที่เป็นไปตามอัตลักษณ์ทางเพศของตัวเองที่ตัวเองแบบเข้าใจว่าตนเองเป็นแบบไหนก็จะเป็นลักษณะของการเล่นกับเพื่อนก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับส่วนด้านสุดท้ายในเรื่องของสติปัญญาเนี่ยครับอย่างที่บอกว่าเขาจะมีความสามารถในการที่จะ พัฒนา ความเข้าใจสิ่งที่มันเป็นนามธรรมหรือสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ พัฒนาการด้านภาษาเนี่ยก็จะไปได้ดีทั้งการฟังพูดอ่านเขียนใช้ภาษาได้หลากหลายกับผู้คนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ รู้จักเมื่อสงสัยก็สามารถตั้งคำถามด้วยตนเองได้นะครับแล้วก็รู้ช่องทางว่าอาจจะต้องไปถามหาคำตอบหรือว่าหาข้อมูลเพื่อได้คำตอบจากตรงไหนได้บ้างนะครับรวมถึงเข้าใจตรรกะหลักการเพื่อนำไปปฏิบัติได้นะครับ ทีนี้สไลด์สุดท้ายที่จะพูดถึงนะครับก็คือจะพูดถึงเรื่องของทั้งหมดที่พูดมานะครับเราจะเห็นว่าเรามีเป้าหมายอะไรบ้างที่เราต้องพัฒนาเด็กประถมศึกษานะครับเรามี soft skill อะไรบ้างที่เราจะต้องพัฒนากับเด็กประถมศึกษานะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเลยนะครับธรรมชาติของพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็กวัยนี้เป็นยังไงนะครับมันก็เลยนำมาสู่ข้อสรุปครับว่าวิธีการหรือพฤติกรรมการเรียนรู้ของเด็กวัยนี้เนี่ยนะครับสามารถเกิดการเรียนรู้ได้โดยวิธีการอะไรได้บ้างนะครับจะบอกว่าทั้ง6 keyword เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราสกัดมาจากหลักการแนวคิดทฤษฎีส่วนหนึ่งแล้วก็มีงานวิจัยหลายต่อหลายชิ้นยืนยันนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทั้ง6 keyword เนี่ยนะครับเป็น keyword ที่มาแล้วก็ถอดมาจากแนวการปฏิบัติที่เหมาะสมตามพัฒนาการนะครับของ NAEYC ซึ่งเป็นองค์กรทางการจัดการศึกษาปฐมวัยของประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีอิทธิพลมากนะครับมีอิทธิพลในเชิงของหลักคิดนะครับว่าเขาจะพยายามสร้างฐานคิดให้กับคุณครูหรือว่านักปฏิบัติว่าในการที่จะจัดกิจกรรมหรือจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กเนี่ยนะครับควรจะมี มิติของการ จัดกิจกรรมเนี่ยในลักษณะไหนบ้างนะครับ